อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะก็อยู่กับ PeemGravity เย้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ กาชานะผมอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่า patch สัปดาห์นี้น่าจะมีกาชามาใหม่และมันมาจริง นะครับและมันมาจริง นะครับผมก็คือสงกรานต์เอกนั่นเองนะครับผมก็ ประเดิมกับเขาสักหน่อยนะครับผมสักห้าสิบฟอง นะครับผมทีนี้เรามาดูในของกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะผมก็จะมีเซต Legend กับ Ultimate นะครับ สำหรับเซต Ultimate รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่สามชิ้นนะครับผมจะเป็น หมวกกันฝนนะครับรองเท้าแล้วก็เป็นร่มนะครับผมนี่คือของระดับ Ultimate นะครับแล้วก็จะมี ปืนฉีดน้ำนะครับผม Legend Pink Water Gun นะครับผมเป็นระดับ Legend นะครับแล้วก็จะมีเซต swimwear นะครับผมก็จะเป็นเซตระดับ Legend นะครับแล้วก็จะมี surfboard นะครับผมนะมี graphic board นะครับ wakeboard แล้วก็ waveboard นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสามส่วนที่เป็นระดับ rare นะครับแล้วก็มีไอเทมสงกรานต์คูปองด้วยนะผมก็คือเป็นไอเทมสำหรับกิจกรรมสงกรานต์นั่นเองนะครับที่เอาไปใช้แลกชุดบิกินี่ชุดสงกรานต์นะครับผมก็ ดูเอาแล้วกันนะครับผมว่าท่านจะทำกิจกรรมแลกแบบไหนก็ลองตัดสินใจดูนะครับแล้วก็จะมีเปิดส่องนะผมถอดแก้วนะครับ special shop เจ็ดวันแล้วก็ที่สุ่มลูกแก้ว ห้าถึงสิบ นะครับเราจะมาลอง rate กันห้าสิบใบ นะครับผมซึ่งในร้านค้าห้าสิบใบถ้าจำไม่ผิดก็จะตกที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ดี อี นะครับผมสำหรับห้าสิบฟองนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับ ดูดิว่าจะมีถาวรกับเขาบ้างไหมนะฮะ เปิดมาก็อุ้ยถอดแก้วสองอันเลยเหรอ ฮะ สุ่มแก้วยี่สิบห้าอัน ถามจริง ล้นนะ ผมบอกเลย สุ่มแก้วกระจายอย่างเงี้ยสองสี่ชิ้นนะครับ ตั้งล่มโอ้โหตั้งร้านมันผิดไม่ใช่ตั้งล่ม สภาพ มีแต่คนบอกว่าออกแต่ตั้งร้านตั้งร้านตั้งร้านโอ้ยได้ส่องเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะจริงๆ ไปครับ โอ้โห ออกแต่ส่องนะ แล้วดูดิชื่อคนอื่นเขาขึ้นรัวๆเลยชื่อพีมหายไปไหนเนี่ย ฮะ ชื่อพีมหายไปเนี่ย โอ้แล้วที่สุ่มแก้วห้าถึงสิบให้ยี่สิบห้าชิ้นนะทุกคนให้โคตรเยอะ นะครับ ดูดิ แต่ก็ยังว่าแล้วครับราคาไข่ตั้ง สี่พันเก้าร้อย ดี อี นะอืม โอ้ย้ายวีแป๊บ โอ้ โห ยี่สิบฟองเปิดมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สภาพ ไปชดกูไปดิยี่สิบกว่าฟอง แต่ถอดแก้วออกเยอะมากนะ ถอดแก้วกับซองออกเยอะ ซองออกเยอะยังพอรับได้นะครับผม แต่ว่าอยากได้ของมากกว่า อยากได้ของมากกว่าครับ อืม โอ้โห สามสิบ จะสามสิบฟองอะนะ ไม่มีอะไรเลย ผมบอกเลยนะ ใครจะเปิดก็เราพิจารณาดูดีๆนะครับผม โอ้ ดูดีออกแต่ซอง ออกแต่ของจิปาถะอยู่สามอย่าง ไม่ออกจากสามสี่อย่างอะ ไม่ออกอย่างอื่นเลย ถอดแก้วตั้งร้านนะครับผม สุ่มแก้วห้าถึงสิบนะครับ เฮ้ย เอ้า พีมได้ปืน โอ้โห ได้ปืนมาได้ปืน ได้ปืน โอเค ผมชื่นใจแล้ว ได้ปืนแล้ว รู้สึกว่าจะมี อี พิเศษด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับผม ได้ปืนก็ยังดีนะครับ แสดงว่ามันน่าจะออกไปยากก็ได้สำหรับปืนนะ เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเปิดเนี่ย คือผมเห็นเขาแบบเปิดก็ได้รัวๆนะ ออกกันเยอะพอสมควรนะครับผม แต่ว่า ห้าสิบฟองให้กว่าเดียวจริงดิ ไม่คิดจะให้อย่างอื่นบ้างเลยเหรอ ฮะ แล้วดกธงกูเปิดได้รองเท้าไง สามฟองสุดท้ายครับ สอง สองฟองท้าย อ๋อฮะ ชิ้นเดียว <laughs> โอ้โห เดี๋ยวขอดูที่ พี อี Special วะ โอ้ ยังมี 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 นะครับ น่าจะเป็นยิงย้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวให้นะกันสำหรับปืนฉีดน้ำกระบอกนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อให้แล้วกันนะฮะ ก็มาสรุปผลกันก่อนนะครับผม สิ่งที่เราได้มานะครับ นี่ครับปืนหนึ่งอันแน่นอนนะครับผม แล้วก็จะเป็นที่สุ่มแก้วบวกห้าถึงบวกสิบจำนวนสองร้อยชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีตั้งร้านนะฮะ อยู่ไหนนี่ เช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งร้านสิบสามอันกับซองอีกสี่สิบสี่อัน ซองก็ให้ตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดดูดิว่าจะได้ตัวอะไรมา พรึบ ลิลุนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนแลนะครับผม แล้วก็จะใส่พรีวิวให้ดูก่อนแล้วกันว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เซรา และเราเปลี่ยนเลยไง และเราเปลี่ยนเลยไง ใส่เลย เปลี่ยนแล้วใส่เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันนะ กระบอกจิ๋วหนึ่งกูถามจริง โอ้โห ประทานโทษฮะ ถามจริงเถอะ ฮะ ก็บอกแค่นี้ <laughs> น่ารักจังวะ <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็เปิดไปห้าสิบฟองนะครับ ยังดีนะได้ปืนมากระบอกถึงถ้าไม่ออกเลยนี่ก็น่าจะทรงไม่ดีเท่าไหร่ นะครับผมยังไงถ้าหากชอบหรือถูกใจก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube PeemGravity Channel กันไว้ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปรีวิวการใช้งานเดี๋ยวจะมาต่อหลังจากนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีขอตัวก่อนแล้วกันครับผมไว้เจอกัน บ๊ายบาย